สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง NutSheller หรือเครื่องปอกเปลือกถั่วเปลือกแข็งค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงงานนะคะ เริ่มมาจากการที่พวกเราสังเกตว่าถั่วเปลือกแข็งเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ถั่วเปลือกแข็งจะต้องกระเทาะเปลือกออก เพื่อที่จะสามารถบริโภคเนื้อข้างในของมันได้ แม้ว่าปัจจุบันจะมีการพัฒนาเครื่องจักร เพื่อใช้งานสำหรับปอกเปลือกถั่วเปลือกแข็ง แต่ว่าเครื่องจักรนั้นมีราคาสูง และมีจำหน่ายอย่างไม่แพร่หลาย ทำให้เหมาะกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้น ทำให้พวกเราจึงมีความต้องการที่จะสร้างเครื่อง เอ็น เอส เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้บริโภคภาคครัวเรือน และผู้ผลิตในภาคอุตสาหกรรมขนาดเล็ก เพื่อที่จะสามารถปอกเปลือกถั่วมากขึ้นได้ในเวลาสั้นๆค่ะ นี่คือรูปร่างของเครื่อง เอ็น เอส ค่ะ หลักการทำงานของเครื่อง เอ็น เอส ก็คือการบีบอัดเปลือกถั่วจนแตก ด้วยการใช้เพลาหมุนเข้าชนถั่วในช่องแคบค่ะ ซึ่งความกว้างของช่องแคบสามารถเพิ่มลดได้ด้วยบานพับปรับระดับ โดยหมุนสกรูให้ดันบานพับปรับระดับเข้าไป ส่วนเพลาบดของเครื่อง เอ็น เอส จะมีการเชื่อมต่อกับมอเตอร์ โดยจะมีระบบแปลงไฟ เพื่อให้สามารถจ่ายไฟเข้ามอเตอร์ได้อย่างเหมาะสม และเครื่อง เอ็น เอส จะมีการติดตั้งสวิตช์ปรับระดับ เพื่อให้ปรับความแรงได้สองระดับคือเบาและแรงค่ะ
การทดลอง ครั้งนี้จะมีการทดสอบกับเกาลัด ถั่วลิสง แมคคาเดเมีย วอลนัท และอัลมอนด์ค่ะ จากผลการทดลองเราสามารถสรุปได้ว่า เครื่อง เอ็น เอส มีประสิทธิภาพในการกระเทาะถั่วเปลือกแข็ง ได้แก่ วอลนัท ถั่วลิสง แอลมอนด์ อยู่ในระดับสูง เหมาะสำหรับเป็นเครื่องกระเทาะเปลือกถั่ว เพื่อช่วยทุ่นแรงในการปอกเปลือกถั่วเปลือกแข็ง แต่ไม่สามารถกระเทาะเปลือกให้เมล็ดถั่วออกมาแล้วมีสภาพเมล็ดที่สมบูรณ์ทุกลูก เนื่องจากถั่วมีขนาดแตกต่างกัน และถั่วบางชนิดมีรูปทรงซับซ้อน